สวัสดีค่ะ น้องฟ้าขวัญนครค่ะ ศิลปินจากค่ายไผ่ร้อยกอโปรดักชั่นค่ะ เข้าสู่วงการบันเทิงได้ยังไงนะคะ หรือว่าเข้ามาเป็นศิลปินในค่ายไผ่ร้อยกอได้ยังไง เพราะว่าตอนประมาณอายุ สี่ห้า ขวบตอนเด็กๆอะค่ะ น้องฟ้าอยู่ที่ใต้ ก็อยู่กับวงครูเชาขาทะลุที่ภาคใต้นะคะ ท่านเป็นผู้ให้โอกาสคนหนึ่งเลยที่ภาคใต้ แล้วก็ฟ้าได้มีโอกาสขึ้นเวทีใหญ่คอนเสิร์ตของครูเชาเนี่ยหลายสิบเวทีมากๆ หลายคอนเสิร์ตมากๆนะคะ แล้วก็ฟ้าได้ไปประกวดร้องเพลงด้วยตอนเด็กๆนะคะ ตามงานวัดตามโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ได้หาประสบการณ์ประมาณนั้นค่ะ แล้วก็ได้อยู่กับครูเชามาประมาณ สิบสาม ปีค่ะ จนวันหนึ่งนะคะ ฟ้าเสพผลงานของอาจารย์พยัคฆ์คำพันธ์ ซึ่งเป็นเพลงของอาเสรีรุ่งสว่างที่ฟ้าชอบฟังอยู่แล้วนะคะ เป็นเพลงผู้ชาย บวกกับที่ฟ้าประกวดร้องเพลงเสรีขอพรตอนเด็กๆ ก็คือประกวดทุกเวทีเลย ก็คือแพ้บ้างชนะบ้าง แต่ว่าได้มาประสบความสำเร็จในเวทีถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพนะคะ ก็สองปีซ้อนตอนนั้น แล้วก็ถ้วยของพลเอกเปรมด้วย จนมาวันหนึ่งนะคะ ไม่รู้อะไรดลใจให้ฟ้าเข้า เฟซบุ๊ก ตอนนั้น ก็คือในหลวงรัชกาลที่เก้าเนี่ยสวรรคตพอดี ซึ่งฟ้าเองเนี่ยเสพผลงานของอาจารย์พยับอยู่แล้ว แล้วก็เป็นผลงานเพลงหนึ่งที่ฟังปุ๊บ แล้วก็อยากจะร้องเลยตอนนั้นนะคะ แต่ว่าเพลงของท่านเนี่ยยังไม่ได้แบบปล่อย YouTube เลย ยังไม่ได้แบบลงมิกเสียงอะไรจริงๆจังๆเลย ฟ้าก็คือแบบแอบไปขโมยมาค่ะ ก็คือเขียนแกะเนื้อแกะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ลง เฟซบุ๊ก ตัวเอง จนทีมงานของอาจารย์พยัคฆ์คำพันธ์มาเห็นว่ามีเด็กใต้คนหนึ่งนะคะ ร้องเพลงร่มโพธิ์ทองของแผ่นดินเป็นคนแรก ก็คือเป็นผู้หญิงคนแรกที่ร้องเพลงในตอนนั้นนะคะ อาจารย์ท่านก็เลยเฉยๆก่อน ตอนนั้นเฉยๆเลย แล้วก็มีอยู่ช่วงนึงท่านลงมาที่ใต้พอดีมาถ่ายทำเพลงของพี่เสเบนรุ่งสว่าง แล้วก็พี่บูมชยาภานะคะ จนน้องฟ้าได้ไปเจออาจารย์ แล้วก็อาจารย์ก็เลยถามว่าเป็นเด็กที่ไหนมีสังกัดหรือยัง น้องฟ้าก็ตอบไปเลยว่ายังไม่ได้มีสังกัดค่ะ จนอาจารย์ก็แต่งเพลงพ่อท่านคล้ายเทพเจ้าแห่งเมืองคอนให้ ก็คือเป็นก้าวแรกของการเป็นศิลปินในวันนั้นเลยค่ะ พ่อท่านคล้ายเทพเจ้าแห่งเมืองคอนค่ะ แล้วก็เรื่อยมาก็จะมีเพลงคนใต้ใจเต็ม ซึ่งเป็นเพลงของพี่เอสันติภาพของวงผู้ชายนะคะ น้องฟ้าได้มา cover เป็นเวอร์ชันผู้หญิง หลังจากนั้นก็มาเป็นเพลงตำนานเมืองคอน แล้วก็รอพี่หลบบ้าน แต่ว่าขอบอกก่อนเลยว่าเพลงตำนานเมืองคอนเนี่ย อาจารย์ท่านเนี่ยยกให้เป็นเพลงประจำจังหวัดของจังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นบ้านเกิดของน้องฟ้าเองเลย ก็คือจุดเริ่มต้นเล็กๆที่น้องฟ้าได้แบบว่ามีชื่อเสียงตรงเอ่อเมืองนครศรีธรรมราชก็กับเพลงตำนานเมืองคอนค่ะ ยี่สิบกว่าเพลงแล้วค่ะ แต่ว่าใน YouTube ก็ประมาณ สิบเจ็ด เพลงประมาณนั้นค่ะ แล้วก็ยังไม่รวมกับที่ฟ้าได้ฟีเจอริงกับบรมครูเพลงเพื่อชีวิตอีกหลายๆท่านด้วย ไม่ว่าจะเป็นอาแอดคาราบาว อาจารย์ศรีเผือกคนด่านเกวียนที่ให้เพลงน้องฟ้ามา อาจารย์ไข่มาริวน่า อาจารย์มีอาจารย์ศรีเผือกคนด่านเกวียน อาจารย์แอดคาราบาว อาจารย์ไข่มาริวน่า พี่ปูยังไม่มีนะคะ <laughs> แล้วก็มีของอาจารย์พยัคฆ์คำพันธ์ด้วยค่ะ ใช่ค่ะ โห พูดแล้วก็จะหาว่าน้องฟ้าโม้นะคะ <laughs> เพราะว่าในชีวิตน้องฟ้าไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าจะได้มาแสดงหนังนะคะ หรือว่าแสดงหนังใหญ่เลย แล้วยิ่งเป็นหนังตำนานภาคใต้ แล้วที่สำคัญเลยผู้กำกับก็คือพ่อเอกชัยศรีวิชัยนะคะ เพราะว่าฟ้าเสพผลงานของพ่อเอกเหมือนกัน เมื่อก่อนตอนเด็กๆ คือยังไม่ได้มีโอกาสเลยที่จะได้เจอหรือว่าได้ไปดูคอนเสิร์ตใกล้ๆเวทีของลุงเอกใช่ไหมคะ แล้วมีวันหนึ่งฟ้าได้พึ่งบารมีของป๋าพยอมพันธ์อยู่ในค่ายเขา แล้วทีนี้ อาจารย์อ่าอ่าป๋าเอกชัยเนี่ยท่านไปเห็นฟ้าร้องเพลงอยู่ที่หนึ่งที่นนทบุรีตอนนั้นนะคะ เป็นงานสมาคมปักใต้ อยู่บนเวทีผ่านมาประมาณปีกว่าๆค่ะ ฟ้าเพิ่งมารู้ว่าเขาได้พูดกับอาจารย์พยับไว้แล้วว่า สักวันหนึ่งจะปั้นเด็ก ใต้เด็กนครคนนี้นะคะ จนมาถึงวันนี้ ก็ได้เล่นหนังจริงๆค่ะ ครั้งแรกมีความรู้สึกดีใจแล้วก็ตกใจนะคะ บวกกับไม่เชื่อด้วย ว่าจะได้เล่นจริงๆ เพราะว่าโอกาสอย่างนี้มันไม่ได้แบบมีกันง่ายมากๆนะคะ เพราะว่าเล่นเรื่องแรกปุ๊บได้เป็นนางเอกเลย ได้แบบว่า แล้วได้เล่นเรื่องที่แบบว่าอิงจากเรื่องจริงด้วย ก็คือสะพานรักสารสินก็คืออิงมาจากเรื่องจริง แล้วน้องฟ้า มีความรู้สึกโอ้โหต้องขอบคุณอาจารย์พยับด้วยในวันนั้น ถ้าเกิดถ้าไม่ได้รู้จักกับ อ่าป๋าเอกชัย ฟ้าก็คงไม่ได้มีโอกาสได้มาเล่นหนังจนถึงทุกวันนี้ค่ะ
คิดว่ามันท้าทายมากน้อยขนาดไหนครับ
ท้าทาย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 มากค่ะท้าทายสำหรับตัวฟ้ามากๆเพราะว่าฟ้าเป็นนักร้องไม่ได้เป็นนักแสดงด้วยแล้วก็เป็นภาพยนตร์เรื่องแรกที่น้องฟ้าเล่นด้วยค่ะ ไปเรียนกับคุณครูเงาะค่ะแล้วก็คุณครูพี่นิวสองคนค่ะแต่ว่าหลักๆเลยก็เรียนกับคุณครูเงาะค่ะ สำหรับตัวน้องฟ้าเองนะคะถามว่าคาดหวังมากน้อยขนาดไหนฟ้าว่าฟ้าทำให้เต็มที่เต็มที่ที่สุดดีกว่าเพราะว่า เราก็ต้องคาดหวังอยู่แล้วนะ <laughs> เล่นเรื่องแรกด้วยแล้วก็หนังดีขนาดนี้อะค่ะมันก็ต้องมันต้องคาดคาดหวังมากๆด้วยค่ะ ค่ะสำหรับน้องฟ้า ขวัญนครนะคะก็เป็นลูกหลานชาวใต้ชาวจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะก็ขอฝากผลงานเพลงด้วยแล้วก็ผลงานภาพยนตร์ด้วยนะคะเรื่องสะพานรักสารสินฝากนักร้องนักแสดงหน้าใหม่คนนี้เอาไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนด้วยนะคะจะทำให้เต็มที่ที่สุดทำแบบว่าจากจิตวิญญาณของตัวเองจริงๆนะคะไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังแน่นอนฝากเอาไว้ด้วยค่ะชื่อน้องฟ้าขวัญนครค่ะ